เลือดนี่นะ
เอาเอง เอาเอา
โอ้โห อ้าวปิ้นมาเดี๋ยวเขาจะปิ้น
ก่อนก่อน
เอาก็จะปิ้งกับเฮา ไม้มาห่อ
เอาออกแน่ละนะ
เลยเป็นบุจักนะคำนี้นะ
ทางปลายเด้ออย่าเพิ่งมันมาน้ำเด้อทางปลายเด้อ
เออเศร้าลูก อ่าถ้ามาต้องตัวย่อเลยเออมีรถทักปลายไปน้ำบ่
เห็นบ่ เออเฮ้ยไปทางเงา
เอาเอาเอา
โอ้เฮารู้สายย่อเมื่อกี้นี่
ทางปลาย
กง
บ่
เออเอาอยู่แล้วบัดนี้สิอยู่
เอานั่นละมัดพอได้ให้ได้
กระเดิง โอ้ย
ไปไปไป
มันจะหูชาวคนแล้ว
เทวดาเย็บออกดีกว่า
เนื้อว่ามึงยิ้มมึงยืนอยู่
ปั่นไปนะสห้าแต่พุนหนึ่งเต็ก
เอานี่อย่าไปนี่ น่าใจไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอาด้วยย่อด้วย
พ่อเรื่องมันมีเชิง
ไปแล้วแม่ไปนั่น
ไปไปทางไหน
เฮ้ยชักวันเพ่งเด้อ
ชุบมา
บ่ ไปที่อย่างคุณ
ชุบมา
ไปไปไป
เออ
หลายคนเลย
ชักชักไปชักไปบุกองชักไป หายาชัยมันก็ได้ได้พอได้ชูพระมันคือได้
อ๋อมาใส่เอ้ย
บ่พระรามพอดีมีเม้นนะคักเทสิ
มันจะบ้าไม่
เอาแล้ว
โยโย่ เลย
มันจะมาไหวเลยนะตัวนั้น
ขึ้นไปขึ้นไป
ชักไม่
โอ้ยอยู่จักเพิ่นอ่ะ
ได้แล้วพระเจ้าไม่ได้จับผี
จะกิน
ยานไหมเนาะใครไหมก็ยาน
ปลายมันก็โค้งจุ
ชุบมาก่อนไม่ได้ป่ะ
สูตรมาก่อนแล้ว ตัวนี้มันย่ออีบอกซ้อแล้วนะแค่นี้
ไปไปไป
เฮ้ยพอพอพอเฮ้ย
โอ้มึงเห็นอะไรในกระติก
หนึ่งสองสาม
ย่อย่อย่อวันนี้
ยัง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 มาฮอดคุม
เออ
กายเลยแหละเนี่ยนี่
มีการ ที่ไปพูดด้วยใจ ถึงถึงถึงฝา
เพื่อเขาหยอกไหล
แห้งนี่
พ่อมาชูพระรามเสียไม่ได้ใส่มันไหน
เชื่องไว้ซื้อน้
ฮ่าเดี๋ยวเราเนี่ยโยนไปมัดแนวมันเพื่อนเป็น
ำโอ้ยเย็ด
ครับลุยตุ้ยตัวกัน
โอ้งามดีเนาะนี่
เฮาเฮาเฮา
เอาบ่
โอ้ย
เอาเลยเลยบ่
โอ้ยลืมแม่ความเจ้าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ได้โอ้ได้
เริ่มมันงูฮะ ตัวเยอะพูดแต่พี่เจ๊ยอกเก่า
โม่เออเป็นอย่างนี้
ปิ้นปิ้นปิ้นคือจะตั้งคนแล้วตัวนี้
แม่เพิ่มบากเจ้าดิ
ด้วย
ด้วยเป็นข้าวดีนี่นะ
แล้วแล้วแล้ว
เขาไม่พ่อเลยเลย คนจะปิด
มีห้าไม้
เพิ่งแค่บ้านจังเดียว
เอาด้วย
เอาด้วย
ตาย ทำไมมาโต๊ะเชื่อเลยไพ่ได้ปิ้น
เอาไม้เจอ